นี่คือสรุปไวๆเกี่ยวกับ water fasting หรือการอดอาหารด้วยน้ำเปล่าครับ เอาง่ายๆนะครับ มันคือการที่เรางดอาหาร เครื่องดื่มทุกอย่างเลย ยกเว้นน้ำเปล่าเป็นช่วงๆ ประมาณ 24-72 ชั่วโมงนะครับ คนก็ทำกันด้วยหลายเหตุผลนะ ทั้งเรื่องสุขภาพ ลดน้ำหนัก หรือบางทีก็เหตุผลทางจิตวิญญาณ อย่างแรกเลย ประโยชน์ที่อาจจะได้รับนะ คือเขาว่ากันว่ามันอาจจะไปช่วยกระตุ้น autophagy เหมือนกับเซลล์เราทำความสะอาดตัวเองกำจัดของเก่าๆ ซึ่งอาจจะดีต่อการป้องกันโรคบางอย่าง เช่นมะเร็ง อัลไซเมอร์ และก็อาจจะช่วยเรื่องลดน้ำหนัก ลดความดันในบางคน หรือระดับน้ำตาลในเลือด แต่ย้ำนะครับว่าผลพวกเนี้ยยังต้องการการศึกษาเพิ่มเติมอีกเยอะเลย ต่อมาเรื่องความเสี่ยง อันนี้ก็ต้องรู้ไว้เลยนะครับ อาจจะมีความดันต่ำ วูบเวียนหัวง่าย โดยเฉพาะตอนเปลี่ยนท่า หรือรู้สึกเพลีย ปวดหัว อารมณ์ไม่ค่อยดี เพราะขาดพลังงาน และก็อาจจะขาดน้ำได้ ถ้าน้ำไม่พอ แต่ดื่มน้ำเยอะไปเร็วๆเนี่ยก็เสี่ยงเหมือนกันนะ อาจเจอโซเดียมในเลือดต่ำซึ่งอันตรายมากๆครับ สุดท้ายครับ ข้อควรระวัง คือผลดีที่ได้เนี่ยมันอาจจะไม่ยั่งยืนนะ แล้วก็อาจจะทำให้ระบบเผาผลาญเราลดลง พอกลับมากินปกติน้ำหนักก็กลับมาง่ายเลย ที่สำคัญมากๆคือ คนที่มีโรคประจำตัว อย่างเกาต์เบาหวาน ผู้สูงอายุ คนท้อง หรือคนที่มีปัญหาเรื่องการกิน ไม่ควรทำเลยนะครับ ถ้าไม่มีหมอดูแลอยู่จริง ๆ แล้วทุกคนเลยนะ ควรปรึกษาหมอหรือผู้เชี่ยวชาญก่อน จะลองทำ water fasting เสมอเลยครับ สรุปก็คือ water fasting เนี่ยอาจจะมีประโยชน์ แต่ก็มีความเสี่ยงที่เรามองข้ามไม่ได้เลย การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนทำจึงสำคัญมากๆครับ